เกิดเป็นราชา
ปาปาลงเบียร์ไปพี่เมาส์เอามาเลยวันไหนว่ามา
ได้เลย
ว่ามา
ทำทีพี่
ขอเป็นวันศุกร์ หรือเสาร์ก็ได้ จะได้โทรบอกเขา
ไม่พบสถานที่
เมื่อกี้หลับๆอยู่ดีๆอ่ะดูดิเธอฟื้นขึ้นมา
ถูกพี่ปลุก
ชาร์จแบตนะทุกคนชาร์จแบตได้นะ
นะใช่ พี่หลังตีสองไปแล้วนี่
เมื่อกี้ถ้าไม่อาบหนูก็ไปหนูก็หลับตรงนี้ได้เหมือนกันนะ
นะนะ
เพราะหนูเริ่มไม่ไหวแล้ว อ่ะชายใหญ่ไปหลับแล้วเหรอ
ไม่รู้ครับ
อาบน้ำฮะอาบน้ำ
อาบน้ำแล้วทำอะไรอยู่ชาร์จแบตเหรอ
อาจจะดี
เออ
วันนี้อาจจะดึกได้พรุ่งนี้อาจจะดึกไม่ได้เพราะต้องกลับกรุงเทพไง
ไม่ได้
ขนาดคราวที่แล้วก็ดึกไม่ได้ก็ตีสอง
ใช่จะว่าป๊อปอ่ะดึกไม่ได้ไรวันที่จะกลับเขามาบอกให้นั่นแล้วหนูต้องมานั่ง
วันนี้กี่โมงแล้วพี่ไม่เอานาฬิกาออกไปแล้วไม่รู้เวลาแล้วนะ
นี่
โอ้โห
โอ้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาสว่างสว่าง
เห็นแล้วมืดมันมืดมันมืดไม่เห็นเลย
เออไม่เห็นไม่เห็นต้องมาสว่างโอ้โหดูก็เรียบมันเลยนะ
ไม่เคยเห็นเลย
เออ
อ๋อ หล่อเชียว
เฮ้ย
คนหนึ่งคนลำบากกระดูกความทุกข์ยากงาน
โอ้ย เฮ้ย ยังไงอย่าไปถูหม้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กับข้าวนะ
เห็นใจ สินค้าแพงอย่าให้แรงงานถูกอย่าให้ใคร ราคาอ่อน
อันนี้ของจริงเว้ย
ของจริง
นะ อันนี้วันนี้ของจริงกันละใครมีอะไรออกมาหมดวันนี้นะ ของพี่ก็ของจริงนะนะวันเนี้ย
เอาน้องน้อยช่วยหน่อยแล้ว
วันแรกๆอาจจะยังเหนียมเหนียมนะไม่กล้าเต้นวันนี้ไม่เอาแล้ว เก็บไม่อยู่แล้ว ปล่อยให้น้องๆมันรู้ ว่าพี่ขนาดไหน
โอ้ย
ปล่อยไม่ปล่อยต้องปล่อยให้รู้ตัวจริงวันนี้แล้วว่าพี่เป็นยังไง เนื้อแท้ของพี่เป็นยังไง